อ่ามาถึงแล้วนะครับ วันนี้วันที่ วันที่สี่ครับผมเนาะสี่มีนาสองห้าหกแปดครับ ทีมงานสำเร็จฟาร์มครับมาถึงแล้วครับวันนี้เรามาถึงช่วง อ่าสี่โมงครึ่งครับวันนี้ ถือว่ามาได้เร็วเนาะ ทีมงานเราก็เหยียบมาเลยครับออกจากฟาร์มช่วง เที่ยงครับอ่าเหยียบมาถึงสุรินทร์ ถึงหน้าร้านของเราเนี่ย สี่โมงอ่าประมาณสี่โมง สี่โมงหน่อยๆว่างั้นอ่า ขึ้นเสร็จก็อัดกันมาเลยครับเพราะว่าพรุ่งนี้เรามีคิวเนาะพรุ่งนี้เราจะคัดพรุ่งนี้เราคัดโอทีเลยครับยาวๆกันครับพรุ่งนี้เรามีคิวปรางกู ขุขัน อ่า ภูสิงห์ขุนหารครับ ขอบคุณออเดอร์จากลูกค้าของเราครับเนาะที่สั่งขายล่วงหน้าเรามา ขอบคุณมากมายครับ พรุ่งนี้เราจะเร่งจัดส่งให้แต่เช้า เพราะวันนี้เราจะคัดกันทั้งคืนครับผม ทีมงานสำเร็จฟาร์มครับนะ นี่ก็แผงกระดาษก็มีนะครับ ทีมงานแผงกระดาษก็มี เราคัดเตรียมให้ลูกค้าแล้ว อันนี้ไข่เราเข้ามา สี่พัน แผงครับ ทีมงานสำเร็จฟาร์มครับผม โอ้เนี่ย วันนี้ก็รู้สึกว่าอากาศจะร้อน อ่าร้อนมากๆเลยครับผม เพิ่งสี่มีนา หายหนาวก็ร้อนเลยครับผม ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องไข่นิดนึงครับเพราะว่าอากาศอย่างนี้ไข่ก็จะ เรียกว่าไข่ก็จะเสียง่ายเสียเร็ว แต่ว่าของเรานี่รับประกันครับเพราะว่าของเรานี่ อ่า ส่งจากฟาร์มโดยตรงครับมาฮะ ออกจากฟาร์มก็ถึงเราเลยไม่ถึง สี่ชั่วโมงก็วิ่งถึงเรา แล้วก็คัดส่งให้คุณลูกค้าเลย เลยมั่นใจเลยครับว่าของเรานี่สดของแท้แน่นอนเนาะ ขอบคุณลูกค้าของเราทุกๆพื้นที่ครับผมเนาะสาขาประโคนชัยครับ อ่าสำเร็จฟาร์มสาขาประโคนชัยสำเร็จฟาร์มสาขาปราสาท สำเร็จฟาร์มสาขาศรีขอรภูมิสำเร็จฟาร์มสาขาสังขะแล้วก็พรุ่งนี้ครับโชติกาไข่สดสั่งอีกหนึ่งพันแผงครับผมเนาะ โอ้โชติกาไข่สดถือว่าขายดีมากๆครับ เรียกว่าไปทุกวันหมดทุกวันจริงๆเหมือนกันนะ ส่งให้วันละพันแผงไม่พอขายครับผม เสียปอเจเป็ดครับ โชติกาไข่สดนะ สดของแท้แน่นอนนะสดเหมือนสำเร็จฟาร์มนะ แล้วก็ต้องขอบคุณลูกค้าครับเนาะลูกค้าต่างจังหวัดของเราครับ ลูกค้าอำเภอปรางกูอำเภอขุขันธ์ อำเภอขุนหารอำเภอกันทรลักษ์ อ่าพรุ่งนี้ครับยาวๆกันทรลักษ์ครับผมแล้วก็ภูสิงห์ครับ ขอบคุณมากมายเลยครับที่อุดหนุนเราสำเร็จฟาร์มที่ดีเสนอมาครับผมเนาะ ขอบคุณมากครับ